ถ่ายเป็น vlog ไปออกกองให้ทุกคนดู นี่ก็คือที่รักของเราในเรื่อง
ยืนเฉยๆ ถึงบ่ายโมง
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
กลับบ้าน คิดถึงห้องอาบน้ำ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายเป็น vlog ไปออกกองให้ทุกคนดู วันนี้เกดมีออกกองนะคะ ก็คือเป็นกองของโรงเรียนนั่นเองเกดอยู่ open school ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเกดก็เรียนสายการแสดง แล้วก็วันนี้เป็นการไปออกกองถ่ายหนังนะคะ ซึ่งจริงๆเมื่อวานอะเราไปถ่ายมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าวันนี้เป็นออกกองถึงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันหดหู่ขนาดไหนไปค่ะ Open School ที่รักเราเจอกันกันปิดเทอม ไปค่ะ นี่คือสภาพห้อง ห้อง อันนี้คือห้องอะไรอะห้องพักนักแสดง
ห้องแรกนักแสดงห้องแต่งหน้าห้องเก็บ
ห้อง เออ นี่นะคะ ก็คือสภาพความรก คือหดหู่มาก กับนี่ก็คือที่รักของเราในเรื่องอ๋อหยอกหยอก ไม่มีใครตื่นสักคนเลย ตอนนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายที่ตลาดน้อย
ก็คือกินไปด้วย สัมภาษณ์ค่ะวันนี้ว่าถ่ายเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ถ่าย แต่ไม่อยากจะเปิดเบรกให้ดู มีอยู่ฉากเดียวเป็นอองซอม ยืนเฉยๆ ถึงบ่ายโมง
วันนี้เป็นไงบ้างคะถ่ายวันนี้
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มค่ะ
นางเอกของเรา เย้ พี่กุล อันนี้นะคะ นางเอกก็คือแบบว่าแต่งหน้าอยู่ ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไปที่ตลาดน้อย หรือว่าตอนนี้เราอยู่ตลาดน้อย เอ๊ะ ก็คือว่าซอยมันแคบมากวันนี้โคตรแคบแล้วของก็โคตรเยอะ ตอนนี้เราก็มาถึง เออเรียกว่าอะไรอะตรงนั้น เออ
เออเออคาเฟ่โฮสเทล
โฮเทล ใช่ ก็คือเราจะมาพักของไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปถ่ายกันที่ศาลเจ้าสามที่ เดี๋ยวเรา ก็จะต้องไปกัน ซึ่งตอนเนี้ยนักแสดงก็คือเราสามคนใช่ไหม ใช่ แล้วก็มี พี่เหรียญกินไอติมอยู่ กับที่เหลืออยู่ตรงนู้นนะคะ ทีมงานแล้วก็ นักแสดง ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ
ที่สุดที่โดน อะไรเงี้ยเออมันจะเลย อะไรเงี้ยแล้วแล้วหนูก็จะหนูก็จะเอ่อแบบว่าเตรียมอันนี้ตอนตอนภาพภาพภาพเคลื่อนไหว มันจะเคลื่อนไหวมันจะวนรอบ คือเคลื่อนไหว เพราะ stop สาม เออแล้วอันที่สี่ก็เคลื่อน
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นยังไงบ้าง เมาควัน
สู้ชีวิตหายใจไม่ออกครับ
ควันคือแบบ
สวัสดีครับ ผม
สุดๆผม
ป้าตังส้วมจัง
นี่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 ช่วยช่วยจัดให้หน่อยครับนี่
เอ้ยเออต้องแนะนำตัวก่อนอันนี้ผักกาด
อันนี้ขี้นกครับ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่เป็นอะไร
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
แล้วเนี่ย
หัวไชเท้า อุ้ยเลย
หัวไชเท้า ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยหัวไชเท้า
ผักกาด
ผักชี
กล่องโอเพนก็คือนั่นแหละค่ะทุกคนเพี้ยนประมาณนี้นะคะ อันนี้แนะนำตัวเอาเอาชื่อจริงๆ ชื่ออะไร เฮ้ย
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิ ทิโรจนวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องในเหรียญนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องในเหรียญนะครับ สามารถไป follow ผมใน IG นะครับ
ไม่ใช่ไอจีครับ
เหรียญ
นี่ลง YouTube
.nt
ขายตรงมาก
แน่นอนครับ อันนี้คือชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาฉันเดี๋ยวก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐวุฒิ ทิโรจนวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องในเหรียญครับ
อันนี้
สวัสดีครับ อินดี้ครับ
อันนี้ อันนี้ออกบ่อยนะคุณจำได้มาแล้วส่วนนี้นะคะ ปีศาจของเรา ปีศาจโคตรแบ๊วเลย
ปีศาจใส่แบบ คือบอกก่อนว่าปีศาจตัวเนี้ยมีหลายแบบเคยเห็นนี่ป้าวิงขับบอลาดทาน
อ่าฮะ
เออ แล้วก็เป็นปีศาจแคร์แบร์
อ่านี่นะ
แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อีก
costume
เบียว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 มาก
เบียวคือเดี๋ยววันนี้เราจะเจอ เออสัตว์ประหลาดอีกทั้งหมดกี่ตัว ก็คือมันมีประมาณแปดตัวทุกคน อันนี้คือตัวที่สี่
คือหนูบอกคือคืองงมากว่าแบบคือมาศาลเจ้ายังไงให้เจอปีศาจเยอะขนาดนี้ไปทำบุญอะไรไว้ไปทำกรรมอะไรไว้หรอ
ถูกต้องใช่ไหมนี่คือ location ที่เรามาถ่ายนะศาลเจ้า ตรงเยาวราช ซึ่งนี่คือเบื้องหลัง ไป เดี๋ยวไปถ่ายต่อแหละ คือตอนนี้เรากำลังจะย้ายโลไปอีกศาลหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้เราต้องไปทั้งหมดสามศาลแล้วก็ตอนนี้คือหลงทางหรืออะไรไม่รู้ก็คนหูไป
Please ครับโอเคครับ ขอสำรองอีกเทคนึงครับสำรองอีกเทคนึงครับครับ
เหนื่อยมากสุดยอด คือตอนแรกอะเบรกเราจะเลิกประมาณห้าทุ่มนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่ต้องอยู่ถึงห้าทุ่มแล้วเราอยู่ถึงแค่
ไหวไหม
สองทุ่มสามทุ่มไม่รู้ ง่วง ง่วงสุดๆก็คือตอนนี้มืดตื้อๆใช่
เปิดคลิปเย็น
เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายต่อกันนะคะทุกคนหดหูจังง่วงนอนมากหมดแรงหมด energy ไม่เหลืออะไรละ
ช็อตนี้ต่อเนื่องช็อตนี้ต่อเนื่องจากที่พอลุกขึ้นปุ๊บอินดี้ออกไปปุ๊บกล้องหมุนรอบพอพอหมุนหนึ่งรอบปุ๊บมาเป็น pose ของพวกฉากไคลแม็กซ์ของเราเลย อย่าโอเคอ่าถ้างั้นอ่าจากนั้นตอนนี้มีใครที่ต้องทำฟังก์ชันอะไรบ้างอ่า ทีนี้มันจะเปลี่ยนได้ยังไงสามารถเปลี่ยนได้ไหม มันหมุนหนึ่งรอบอ่ะ
เลิกกองยังไม่เลิกอ่ะยังคือเขาเรียกว่าเลิกวะ
กำลังเก็บของอยู่เลิกแล้วแหละแต่กำลังเก็บของอยู่
เลิกกองเลิกแล้วใช่ค่ะทุกคนแต่ว่าเรายังมีอีกสองคิวที่ต้องมาเอ้ยมาอีกสองวัน
อืม
แต่ว่าวันนี้ชุดจีนเสร็จแล้วโคตรตั้งแต่เก้าโมงยันแบบสามทุ่มสี่สองสามสามทุ่ม กลับบ้านกันทุกคนกลับบ้าน นี่คือสภาพนักแสดงท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแบม
หันมาทางนี้ค่ะ
ไม่มีแสง
อยากกลับบ้าน
ได้
คิดถึงห้องอาบน้ำ
คือทุกคนคือมันร้อนมากร้อนแบบดูดิริมแม่น้ำนะคะก็จะประมาณเท่านี้นะคะสำหรับการออกกองก็คือว่าหดหู่ใช้ได้แล้วก็ร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากสุดยอดค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย